Late nights, been on long flights, stay on. Strange time, it's a strange time in my life. I took a drive oh, to clear my mind, oh, and I ended back at your spot for what felt like a million times. We can mention that protection, we can meet in the middle with no sense of direction. If it's love, come down, mess around way too far now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control. I let you in too close.
วันนี้เราจะพามาพับ ที่ตั้งมือถือ พับจากกระดาษ แบบนี้เลย แบบนี้เลย เราไปดูกันเลย ตอนแรกให้พับครึ่งกระดาษ และพับเข้าไปอีกตรงกลาง ทั้งสองด้าน และพับอีกหนึ่งด้าน พับเข้าไปอีกตรงกลาง ทั้งสองด้าน อีกรอบหนึ่ง พับอย่างนี้เสร็จ ให้พับเข้ามา และใช้ไม้บรรทัด วัดประมาณสองเซน พับเข้ามาสองเส้น ให้ใช้ด้ามกรรไกรรูดได้ เพราะว่าเราจะพับอีกด้านหนึ่ง แล้วก็พับเข้าไปอีก หนึ่งทบ พับให้แน่น พับให้แน่น นี่ แล้วก็กางออกได้เลย กางออกมา เราจะพับทั้งสองด้านไปเส้นที่หนึ่ง พับแค่เส้นที่หนึ่ง ทั้งสองด้านเลย ให้เอากระดาษด้านขวายัดใส่มันจะมีรูตรงนี้ ให้เราเอาด้านขวาไปยัดใส่ด้านซ้าย ยัดใส่เลย แล้วก็อานิดหนึ่งก็ได้ แล้วก็สอดเข้าไป ให้สุดเลยนะครับ ให้สุดเลย ประมาณนี้ก็ได้ พอประมาณ แล้วก็ ให้เราพับอย่างนี้ แล้วก็พับขึ้นมาอย่างนี้ อย่างนี้ก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย อย่างนี้ก็วางมือถือได้แล้วครับ แล้วก็ตกแต่งไปเลย คลิปหน้าเราจะเจออะไร ไปดูกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ